ครับสวัสดีครับ วันนี้ผู้ใหญ่ลีคนเก็บข่าวนะครับ มาพร้อมกับสายฝนนะครับที่ตกอย่างหนักเลยนะครับตอนนี้ ซึ่ง เป็นวันที่ 11 สิงหาคมนะครับ ช่วงเย็นวันนี้ ฝนตกลงมาอย่างหนัก นะครับทำให้ น้ำ ระบายไม่ทันนะครับทำให้น้ำระบายไม่ทัน ตอนนี้ น่าจะ ท่วมนะครับบ้านที่ อยู่ส่วนต่ำนะครับที่ สูงก็ดีไปนะครับที่ต่ำนั้นยังไงก็ต้องท่วมแน่นอนนะครับน้ำมันจะไหลเข้าไปนะครับเพราะว่า ช่วงตอนนี้น้ำ นะครับ รางระบายน้ำนั้น จะระบายไม่ทันนะครับจะระบายไม่ทันเพราะว่าน้ำ ไหลมาจากทางพื้นที่นะครับของหมู่ 11 ด้วยนะครับ ไหลมาจากพื้นที่หมู่ 11 แล้วก็ไหลมารวมกันตรงนี้นะครับก็ เล่นเอา น้ำนั้น ระบายไม่ทันนะครับที่ตรงหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านนี่ก็ ฝน นะครับ น้ำฝนนั้นทะลักเข้ามาในบ้านนะครับแล้วก็จะมี ท่อระบายน้ำอยู่ข้างใน ระบายไปในท่อนะครับ ซึ่งตอนนี้ มี ท่าทีว่าน้ำในท่อจะ กลับทะลักคืนเข้ามาในบ้านอีกแล้วนะครับ ตรงที่หน้าบ้านผู้ใหญ่ บ้านฝั่งตรงข้ามนั้นก็ ยิ่งหนักไปกันใหญ่นะครับตอนนี้ น้ำกำลังไหลเข้าในบ้านแล้วนะครับ น้ำกำลังไหลเข้าในบ้าน ที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ตรงข้าม อ้าวตอนนี้ พอฝน จะซาลงนะครับ
เออนี่ ไหลลงมาจังสิไคอยู่
นี่ดูช่วงนี้นะฝนซาลงแล้วนะครับก็
หมอมาคุยแกแล้วมา
เป็นไปตามที่คิดนะครับน้ำ ไหลเข้าในบ้านท่วม นะครับ
ขอท่อ
ประมาณ
ข้าวไป
20 เซนนะครับประมาณ20 เซนในบ้าน ประมาณนั้นนะครับ ดูครับ ตอนนี้กำลังเร่ง
เอ๊ะแล้วตู้เย็นมันเป็น
เอา เครื่องนะครับ
นั่นหรือบ่
เครื่อง
บ่
มาสูบออกนะครับ สูบออกจากบ้านนะครับ ซึ่งตอนนี้น้ำอยู่ในบ้านแล้วนะครับ บ้านเลขที่ 10/1 นะครับ บ้านเลขที่ 10/1 ดูครับ โอ้ยน้ำ ไหลเข้าบ้านอย่างหนักเลย ตอนนี้ต้อง วิทย์ก็ไม่ไหวแล้วนะครับ
มีปลาใช่ป่ะ
แรกๆก็เอาช่วยเอาคุถัง
โอ้
นะครับ มา
เนี่ยมันไหลเขาทางนั้นเด้
วิทน้ำนะครับ วิทน้ำออก แต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ เพราะว่าน้ำมันเยอะเหลือเกินในบ้าน ก็ต้องใช้ เครื่องนะครับ ใช้เครื่องสูบออกนะครับ ซึ่งเป็น ไดนะครับ สูบน้ำ นะครับ ไดสูบน้ำ เอามา สูบน้ำออกจากบ้านนะครับ ตอนนี้ ดูครับ เพราะว่าฝนนั้นตกลงมาอย่างหนักเลยทีเดียวครับ อย่างชนิดที่ว่าปีนี้ ยังไม่เคยมีฝนตกหนักขนาดนี้นะครับ ซึ่ง มีวันนี้เป็นวัน ที่ฝนตกหนักที่สุด นอกนั้นก็ธรรมดานะครับ นอกนั้นก็ธรรมดา ถ้า ตกสัก ประมาณ2 ชั่วโมงนี้ ผมว่าน่าจะท่วมหนักกว่านี้นะครับ นี่ก็ตอนนี้ก็เร่งนะครับ ช่วยกันเร่งระบาย น้ำออกจากบ้าน สูบน้ำออกจากบ้าน ซึ่งตอนนี้นะครับที่รางระบายน้ำ ตรงขอบถนนคอนกรีตนั้น ก็ ยุบลงแล้วนะครับ ยุบลงแล้วตอนนี้ น้ำลดลงอย่างมากเลย นะครับ ก็ต้อง สูบน้ำออกนะครับเนี่ย
เบิร์นไงก็ตันท่อก็
โอ้ยตอนไหนเลย อันนี้ก็มาดูนะครับบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับบ้านผู้ใหญ่นะครับเนี่ย ก็น้ำก็ ล้นเข้ามาเหมือนกันนะครับล้นเข้ามา ตรง ห้องน้ำข้างบ้านนะครับห้องน้ำข้างบ้านเนี่ย ก็ต้องใช้ไดโว่สูบออกเหมือนกัน นะครับ นี่ก็ยังไม่หนักเท่ากับบ้านตรงข้ามนะครับ เพราะว่า น้ำมันไหลไม่ทันมันก็เลยตีกลับคืนมานะครับ ดูครับ